เส้นใหญ่ สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายน้อยสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มที่เฮาได้เฮ็ดดองไว้แล้วเอง หน่อไม้จากสวนยายน้อยเอง ที่ยายน้อยมาเฮ็ดดองไว้ เฮ็ดนั่นไว้ มื้อมันเป็นแล้วยายน้อยก็สิมาแกง อยากกินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ เฮามาเบิ่งส่วนผสมมันนะ ยายน้อยสิใส่ไก่ นี่ ใส่ไก่แล้วก็สิ พวกนี้ก็สิมีหอมแดง พริก ยายน้อยก็สิมาตำ ตำ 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 ให้มันละเอียด แล้วก็อันนี้มีต้นหอม ผักชีลาว อันนี้ก็คือผักอีตู่คือเก่าล่ะ นางเอกเฮาเนาะ บัดนี้ยายน้อยสิขอเวลาล้างหน่อไม้ส้ม แล้วก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ เอามาเบิ่ง หลังจากเฮาปอกหน่อไม้แล้ว เฮาก็สิมาสับเนาะ มาสับเพื่อที่สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม สับคือเฮาสิแกง ให้มันเป็นเส้น ยายน้อยจะใช้วิธีสับ บางคนสิใช้วิธีฝานๆ เอาเลยเนาะ แต่ยายน้อยบ่มัก มันเส้นใหญ่ ยายน้อยก็สิมักเฮ็ดวิธีนี้ล่ะ ฝานๆ ไป สมัยใหม่เพิ่นก็สิฝานๆ เอาเส้นบัก อันตอนบักใหญ่บักใหญ่จั่งซี้เนาะ เอา ยายน้อยสิสับๆ จั่งซี้ไปเรื่อยจนกว่าสิหมด แล้วก็สิมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ เดี๋ยวยายน้อยขอตัดไว้แค่นี้ก่อนจ้า นี่หลังจากเฮาสับได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮาจะมาขยำเกลือ ขยำเกลือไว้ เพื่อให้หน่อไม้มันอ่อน บ่ซั้นถ้าเฮาบ่เฮ็ดให้มันอ่อน มันสิเป็นแข็งกระดุกกระดุกกระดุก หลังจากเฮาขยำแล้ว แล้วเฮาก็สิมาแช่น้ำไว้จักพุ้นละ หลายชั่วโมงอยู่ เฮาก็สิมาล้างออก แล้วค่อยเริ่มวิธีการหมักใหม่ แช่ไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงพู้นล่ะ แล้วก็ค่อยเอามาล้างน้ำเทื่อหนึ่ง แล้วก็ค่อยสิเอาถึงกรรมวิธีการหมักเป็นหน่อไม้ส้มเนาะ นี่ ยายน้อยหมักไว้แล้ว ใช้เวลาโดน ตอนนี้ก็ให้มัน หน่อไม้มันอ่อนโตหลายกว่านี้ก่อน มันก็สิแซ่บ หลังจากที่ยายน้อยแช่น้ำเกลือไว้แล้วหน่อไม้ ยายน้อยก็สิเอามาล้าง ล้างน้ำเกลือออก ล้างน้ำเหม็นเขียวออก แล้วก็สิมาใส่เกลือใส่กระปุกใหม่เนาะค่ะ แล้วก็สิมาล้าง ล้างเอาน้ำออก น้ำเหม็นเขียวเหม็นหยังมันออกพร้อม เห็นบ่ หลังจากเฮาล้างน้ำเกลือออกแล้ว เฮาก็สิมาผสมเกลือใหม่อีก แล้วก็สิใส่ขวดโหลไว้ คลุกๆ ให้มันเข้าเกลือ เติมน้ำ เปิดยาก ใส่กระปุกไว้ นี่ ได้แล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน ถิ่มไว้ประมาณ 3-4 มื้อเนาะ ถ้ามันเปรี้ยวแล้วเฮาก็มาแกงได้ เป็นหน่อไม้ส้มได้ จ้า หลังจากเฮาล้างหน่อไม้ส้มเรียบร้อยแล้ว แล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดแล้วเนาะ เริ่มต้นเลย สิเอาไก่ใส่ เปิดเตา ยายน้อยสิเอาไก่ใส่ สิมาลวนๆๆ ไก่ให้มันสุก พร้อมเครื่องแกงที่เฮาตำ ใส่น้ำจักหน่อยเนาะ เพราะบ่ให้มันติดหม้อ ยายน้อยล้างหน่อไม้ส้มบ่ค่อยหลาย เพราะว่าอยากให้มันออกเปรี้ยวๆ นิดนึง เพราะว่ายายน้อยดองอาทิตย์หนึ่งเนาะ บ่ได้ดองหลายมื้อ อันนี้คือสิลวนไก่ให้มันสุก หอมบ่ เริ่มหอมแล้ว ไก่ให้มันสุก ยายน้อยก็สิใส่อันตะไคร้ทุบๆ ลงไปนำ บ่ได้ตำลง มันหอม แกงหน่อไม้กะ รสชาติกะ มันบ่ตายโตเนาะ แล้วแต่ไผสิมักว่าสิรสชาติจั่งใดก็ปรุงเอา สิใส่ปลาร้าส่ำใด สิใส่น้ำปรุงน้ำปลาส่ำใดก็ปรุงเอา แล้วแต่ไผมักเผ็ดหน่อยส่ำใดก็ คั่วจนไก่ให้มันสุก ให้มันเหลืองๆ หอมๆ ไปละ เอายายน้อยขอเวลาคั่วไก่ให้สุกจักหน่อยแล้วมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ <laughs> หัดเคยหลาย เฮาก็สิเอาหน่อไม้ลงไปคั่วนำจักหน่อย คั่วไฟจักหน่อย โอ้ย จาม พริกแกง เอ้ย เครื่องแกงของเขาจะกิน แล้วก็คั่วไปจักหน่อย พอให้มันมีกลิ่นหอม แล้วก็สิเติมน้ำ เติมน้ ลงไปเลย ใส่น้ำหลายๆ จักหน่อยเนาะ จะได้ซดน้ำ แกงหน่อไม้ส้มนี่มักซดน้ำ มันโล่งคอดี เอา เดี๋ยวให้มันเดือด แล้วเรามาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง จ้า เฮามาเบิ่งมันเดือดแล้วบัดนี้ แม่ยายน้อยสิมาติ โอ้ย หอม หอม หอมหน่อไม้ส้ม ยายน้อยสิเติมเครื่องปรุงลงไป เดี๋ยวยายน้อยขอซิมเบิ่งแป๊บหนึ่งกันเนาะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มยายน้อยล้างบ่ค่อยหลายน้ำ ย้านมันเค็ม กำลังแซ่บ ยายน้อยสิเติมแล้วบัดนี้เด้อ ปลาร้า ปลาร้านี่ยายน้อยต้มเอง ตำบักหุ่งก็แซ่บ ตำส้มก็แซ่บ มักนัวแน่เนาะ ยายน้อยได้ใส่สอง ก็ใส่ผงชูรสนิดนึง เพื่อความแซ่บความนัว เติมน้ำปลาหน่อยนึง อันนี้เกลือ ยายน้อยก็สิเหยาะลงไปหน่อยนึงคือกัน บ่ฟ้าวใส่หลาย เดี๋ยวมันสิเค็ม แซ่บละ เดี๋ยวยายน้อยสิใส่อันนี้เลย ใส่ผักลงไปเลย ผักเข้าไป นี่เด้อ ผักอีตู่ลาว หอม ใส่เข้าไปก็หอมห่วยห่วยเลย เอาผักสลัดนิดนึง เฮาปิดเตา เดี๋ยวสิไปซิมกันเด้อ บัดนี้เด้อ จ้า เฮามากินข้าวกันเลย บัดนี้ เบิ่ง แกงหน่อไม้ส้มฝีมือยายน้อย กับนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็ยายน้อยมีอันซุปบักเขือ ใส่อันปลาทูพร้อม อันนี้ก็สิพวกผักกับต่างๆ เนาะ มาลงมือกินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผบ่ได้กินข้าว บอกว่าพลาดบ่ได้คลิปนี้ <laughs> ซดน้ำฮ้อนๆ กวกๆ ลงเบิ่ง ม่วนคอ หน่อไม้อ่อนๆ เนาะ ออกส้มๆ นิดนึง กำลังแซ่บ เพราะยายน้อยสิมักส้มๆ จักหน่อยนี่ล่ะ แซ่บหลาย มาเด้อ ไผบ่ได้กินข้าว อันนี้ซุปบักเขือ ซุปบักเขือยายน้อยก็เฮ็ดเอาเอง ไปซื้อเขา เขาก็สิใส่สารกันบูดเนาะ เขาขายส่วนหลายเนาะ สิว่าเขาก็บ่ได้ล่ะ อันนี้เฮาก็เฮ็ดเอง หมักแต่เกลือ ถิ่มไว้ หน่อไม้ก็หน่อไม้เจ้าของ ตักใส่ขวดโหล แห้งท้อง น้อยแข้วบ่ค่อยดีหรอก แต่ว่าหน่อไม้มันอ่อน มันก็เคี้ยวได้ แต่บางเทื่อไปเฮ็ด ไปซื้อเขามากิน มันถืกหน่อไม้แข็งเนาะ โอ้ย ต้องมาเคี่ยวไม้ไผ่ ยายน้อยก็มักเฮ็ดอาหาร ตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่พาเฮ็ดกินน่ะเนาะ นั่นเด็กบ้านนอก ที่มักกินอาหารแบบอีสาน อีสานบ้านเฮา อาหารพวกผัดพวกทอดก็บ่ถนัด บ่แม่นบ่ถนัด บ่มัก โอ้ย กินหมดถ้วย เกลี้ยงถ้วย แกง นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะ โอ้ เข้ากัน เข้ากัน บ่ค่อยเผ็ดส่ำใดนะ แต่ว่าหั้งมีน้ำหูน้ำตาอยู่ อิ่มแล้วมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ยายน้อยก็ฝากคลิปแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ไว้ให้เอฟซี หรือว่าท่านผู้ชมทั้งหลาย เบิ่งแค่เนี้ยเนาะ เอาไว้มื้อหน้ายายน้อยสิมาหาเมนูแซ่บๆ บ้านๆ เฮามาเฮ็ดให้กินใหม่ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า